สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับที่ช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันเสาร์ที่ 16 มีนาคม 2567 กันค่ะ ทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละ 2 คู่นะคะ แต่ก่อนที่เรานะคะจะไปนะคะวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวนะคะหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ในวันนี้นะอิงดาวนะคะก็ขอฝากสมาชิก FC ค่ะนี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้ว อิงดาวก็ต้องขอกราบขอบคุณไปอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้นะคะก็ไม่ดีมาให้นะคะทีเด็ดทางหน้าช่องสวนบอลนอกแต่อีกช่องทางหนึ่งของอิงดาวต้องบอกได้เลยว่าเมื่อวานนี้ 3 คู่นะคะแตกกระจุยกระจายทั้ง 3 คู่กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับทางหน้าช่องทีเด็ดบอกต่อV2 ของเรานะสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปกดติดตามนะฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวจะหาว่าอิงดาวไม่ได้บอกไม่ได้นะจ๊ะอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้นะคะเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า 2 คู่นะคะที่อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะประจำวันเสาร์ที่ 16 มีนาคม 2567 คู่แรกเป็นบอลกันโชเซียเรียอิตาลีค่ะเป็นคู่ระหว่างมอนซาพบกับทางด้านกายารีคู่นี้เตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงของบ้านเราคู่ที่ 2 เป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นคู่ระหว่างบวกบวกพบกับทางด้านเอาบวก คู่นี้ก็เตะกันในเวลา 3 ทุ่มครึ่งของบ้านเราค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้ง2ทีมแรกที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างมอนซ่าค่ะอยู่ในอันดับที่ 10 ของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างกายารีนะที่อยู่ในอันดับที่ 15 ของตารางค่ะเกมนี้เตะกันที่สนามยูพาวเวอร์สเตเดียมนะคะก็ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมาแค่นัดเดียวเท่านั้นเองเมื่อวันที่ 26 เดือน 11 ปี 2023 ก็เป็นการจบลงที่ผลสกอร์เสมอกันไปที่1-1 กันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดของเขานั้นก็ถือว่าค่อนข้างจะยังเอาแน่นอนค่อนข้างจะยากอยู่เพราะว่าเกมในบ้านเขาชนะแค่ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 นัดล่าสุดดันพ่ายท่าแพ้กับทางด้านเอเอโรมามาด้วยที่ 4-1 กันเลยทีเดียวส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนค่ะอย่างกายารีนะคะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของนั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มก็ถือว่ายังทำผลงานได้ไม่ได้ดูดีอะไรสักเท่าไหร่นักเพราะว่าเกมนอกบ้านเขาชนะแค่เกมเดียวเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 2 แต่นัดล่าสุด เขาสามารถเก็บชัยชนะกับทางด้านเอมโปรีมาได้ที่1-0 กันด้วยแล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างกายารีค่ะพวกเขามาในระบบ 4-2-3-1 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างมอนซาก็มาในระบบเดียวกันระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้นะของทั้ง2ทีมนี้เขาก็เปิดมาให้ทางด้านนะคะ เจ้าบ้านค่ะอย่างมอนซ่าเปิดเรทราคานะมาต่อนะคะทั้งเรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาครึ่งลูก-5ของทั้ง2เรทราคานี้เลยถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างมอนซ่าเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 2.04 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านเจ้าบ้านอย่างมอนซ่าแล้วนะเรทราคา1คูณ2เนาะเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 2.05 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างนะคะ ที่จะ ไหลลงมาที่เรทราคา 2.04 แบบนี้นะโอกาสนะคะที่ทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างมอนซ่าจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็ค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้ส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างไกอารีค่ะเรทราคาน้ำนะณตอนนี้ที่เขาเปิดมาที่เรทราคา 3.35 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้นะคะเทคนิคของทางด้านนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางนะคะ1คูณ2ของทางด้านทีมเยือนอย่างกายารีแล้วเรทราคาน้ำก็ต้องอยู่ที่เรทราคา 3.35 แต่ณตอนนี้3.33 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา 3.35 ห่างกันแค่2ตังค์เท่านั้นเองนะโอกาสนะคะที่ทางด้านทีมเยือนอย่างกายารีจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่จะยากอยู่เนาะส่วนนะคะทางด้านเรทราคา X เรทราคาคูณและเรทราคาเสมอนะตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดมาที่เรทราคา 3.20 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านนะคะที่เรทส่วนบนนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.19 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลขึ้นมาที่เรทราคา 3.20 กันแบบนี้ห่างแค่ตังเดียวโอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมออิงดาวมองว่าค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมาเตะ เราเข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลเป็นไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับนะคะคู่แรกนะคะ อิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์นะอิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนอย่างกายารีแล้วกันค่ะเพราะว่าดูจากเรทราคาน้ำณตอนนี้ที่เขาเปิดมาที่เรทราคาครึ่งลูกนะแต่เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างมอนซ่าจ่ายน้ำนะคะค่อนข้างที่จะล้นของทั้ง2เรทราคาแบบนี้นะคะถ้าสมาชิก FC นะคะเห็นต่างอิงดาวคิดว่าอิงดาวขอเชียร์ไปที่ด้านเจ้าบ้านอย่างมอนซ่าได้ไหมได้ค่ะแต่ให้เลือกจิ้มไปที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอกันก็ได้เพราะอะไรเพราะว่าคู่นี้มันอาจจะออกมาเป็น3บอล3หน้าราคาบอลมีโอกาสที่จะชนะเสมอแล้วก็แพ้ถ้า ชนะมอนซาก็เฮงๆกันไปค่ะแต่ถ้าเสมอถ้าเลือกจิ้มไปที่เรทราคาปอปอใช่ไหมหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งมอนซาก็เสียหูหนึ่งแต่ถ้าเลือกจิ้มไปที่เรทราคาเสมอมอนซายกไปแต่อิงดาวมองว่าถ้ามันจะออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลยังไงอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างกายาลีดีกว่ามีโอกาสที่จะรับทรัพย์ได้ค่อนข้างเยอะกว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างมอนซานะแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก่อนบอลเตะเราเข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลเปลี่ยนไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่2นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ค่ะ คู่ที่2นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC นะก็เป็นคู่ระหว่างวกบวกนะคะ กับเอาบวกค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันที่นะข้อมูลสถิตินะคะของทั้ง2ทีมนี้นะที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้ง2ทีมนี้ที่เคยเจอกันมานะก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างวกบวกนะคะ อยู่ในอันดับที่13ของตารางจะเปิดสนามรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างเอาบวกนะที่อยู่ในอันดับที่9ของตารางค่ะเกมนี้เตะกันที่สนาม Volkswagen Arena นั่นเองค่ะก็ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมา5นัดหลังสุดก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะชนะไป1เสมอ2และก็แพ้ไป2นัดล่าสุดนะคะเจอกันมาเมื่อวันที่28ค่ะเดือนที่10ปี2023นะคะก็เป็นทางด้านนะคะเอาบวกที่เป็นฝ่ายกดชัยชนะไปได้ที่3-2กันเลยทีเดียวแล้วก็ผลงานค่ะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน5นัดหลังสุดของเขานั้นก็ยังทำผลงานได้ไม่ได้ดีอะไรสักเท่าไหร่นักนะเพราะว่าเกมในบ้านนะเขายังไม่ชนะใครเลยอ่ะ5นัดหลังสุดเป็นการเสมอไป3แล้วก็แพ้ไป2นะคะ นัดล่าสุดนะก็พ่ายท่านะคะแพ้ให้กับทางด้านนะคะสตุตการ์ดมาด้วยที่3-2ค่ะส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างเอาบวกค่ะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของนะก็บอกว่า5นัดหลังสุดเกมนอกบ้านทำผลงานก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้โดดเด่นแต่ก็ไม่ได้แย่อะไรนะเพราะว่า นอกบ้านเขาชนะไป2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2แต่นัดล่าสุดเขาสามารถเก็บชัยชนะกับทางด้านดาวสตัดมาได้ถึง6-0กันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็เกมนี้นะทางด้านนะคะทีมเยือนค่ะอย่างเอาบวกนะคะพวกเขามาในระบบ 4-3-1-2 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างวกบวกก็มาในระบบ 4-2-3-1 เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะคะและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้นะคะของทั้งสองทีมนี้เขาก็เปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านนะอย่างวกบวกนะคะเปิดเรทราคามาต่อค่ะที่เรทราคานะคะครึ่งลูกลบ5ค่ะน้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งนะคะข่าวค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้เทคนิคนะของทางด้านนะคะที่เด็ดส่วนบนนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1x2เนาะเดี๋ยวเรานะมาดูกันเลยดีกว่าว่าเรทราคาตาราง1x2ที่นะตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านนะอย่างวกบวกนะคะเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 2.09 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านที่เด็ดส่วนบนนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1x2 ของทางด้านเจ้าบ้านอย่างวกบวกแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.04 แต่ณตอนนี้ดิน้ำค่อนข้างนะคะที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา 2.09 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านนะคะจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็ค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างจะยากอยู่ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเอาบวกนะเรทราคาน้ำนะตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดที่เรทราคา 3.17 กันเลยทีเดียว ถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านทีมเยือนอย่างเอาบวกนะคะแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.20 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลลงนะจ๊ะมาที่เรทราคา 3.17 แบบนี้ โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเอาบวกจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้ ส่วนทางด้านนะคะเรทราคา X เรทราคาคูณและเรทราคาเสมอที่เขาเปิดมาที่เรทราคา 3.24 กันเลยทีเดียว ถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอ เรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.34 แต่ณตอนนี้ดิน้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา 3.24 แบบนี้ โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงเนาะก่อนไปเตะเราก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไง แล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะสำหรับนะคะคู่ที่ 2 ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC นะอิงดาวนะคะมองว่าถ้าจะต้องเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์กันจริงๆขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านนะคะทีมเยือนค่ะอย่างเอาบวกแล้วกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าเนาะว่า 2 คู่ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้นะทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกนะอิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างค่ะ 2คู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะประจำวันเสาร์ที่ 16 มีนาคม 2567 นะคู่แรกอิงดาวขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปทางด้านทีมเยือนอย่างกายาลีค่ะเลือกจิ้มนะคะไปที่เรทราคาครึ่งลูกแล้วก็ติดไปนนที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยสำหรับคู่แรกคู่ที่ 2 อิงดาวขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนอย่างเอาบวกค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาครึ่งลูกแล้วก็ติดไปนนที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยแล้วยังไงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะอิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการนะคะทางหน้าช่องนะทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวได้รับชมกันอย่างแน่นอนค่ะว่าผลประกอบการที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างนะคะวันนี้ค่ะอิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก FC ไว้อีกนิดนึงละกันค่ะนี่เลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ค่ะกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวกันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทีเด็ดในคลิปครั้งต่อไปผิดพลาดประการใดอิงดาวก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะทรรศนะบอลนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้เป็นเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นถ้าสมาชิก FC นะคะท่านใดนะ มีความเห็นต่างสามารถชอบจัดขัดสวนกับอิงดาวได้เลยเลือกจิ้มตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนบอลเตะเราเข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะอ่ะนะคะ วันนี้นะคะอิงดาวนะคะก็ต้องขอตัวลานะคะ สำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่อยากได้นะคะนอกเหนือจากทางหน้าช่อง YouTube ของทั้ง2ช่องทางก็สามารถทักไลน์ส่วนตัวมาหาอิงดาวได้เพราะว่าอิงดาวมีกลุ่ม VIP เนาะถ้า สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ที่อิงดาวปักหมุดหรือจะทักไลน์ส่วนตัวแต่ต้องมีคำว่าแอดฮะ แล้วก็พิมพ์ ING 688มาหาอิงดาวได้เลยนะจ๊ะบอกได้เลยนะจ๊ะว่ายังไงนะคะมีเฮอย่างแน่นอนค่ะในกลุ่ม VIP ของอิงดาวเนาะวันนี้อิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิก FC ที่รับชมอิงดาวกันจนจบคลิปนะขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ